สวัสดีครับวันนี้คำนวณให้เห็นภาพง่ายๆนะเวลาท่านไปกู้เงินเนี่ย ท่านจะชำระดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกเนี่ยวิธีการคำนวณมันเป็นยังไงนะครับยกตัวอย่างง่ายๆกู้เงิน 100,000 บาทดอกเบี้ย 24% ต่อปีแบบลดต้นลดดอกชำระอยู่ที่ 3,900 ต่อเดือนนะงวดแรกจะตัดต้นกี่บาทนะครับและจ่ายดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับถ้าเริ่มจ่าย1 มกราคมแน่นอนครับเงินต้น 100,000 ตั้งต้นไว้เลยนะ คูณด้วยจำนวนวันในเดือนนะก็คือมกราคมมี31วันใช่ไหมครับ31นะครับคูณด้วยอัตราดอกเบี้ยคือ 24% เปอร์เซ็นต์ก็คือหารด้วย100นะทุกท่าน จำนวนวันเนี่ยเราต้องหารค่าเฉลี่ยก็คือ365วัน ขออนุญาตกดเครื่องคิดเลขนะครับ 100,000 นะครับคูณด้วย31คูณ24หารที่100แล้วก็หารที่365นะครับ งวดแรกนะครับอันนี้คือดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายคือ 2,038 บาทขออนุญาตเขียนเลขกลมๆนะครับถ้าเราชำระค่างวดมาที่